เห็นเห็นอะไรในตัวเขาครับก้องครับ
ความจริงใจครับ
ความจริงใจกับความสามารถมันคนละเรื่องกันเนาะ
เออผมว่าความสามารถใครก็สามารถพัฒนาได้แต่ความจริงใจมันเกิดมาตั้งแต่กำเนิดซึ่งไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้ครับอันนี้อันนี้ความเป็น
อืม
อ่ะ
ความเชื่อส่วนส่วนตัวนะครับ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนักร้องนักการเมืองอะไรก็ตาม คุณไม่จำเป็นต้องปรับตัวเพื่อหาใคร เพื่อให้คนอื่นรักแค่คุณจริงใจแค่นั้น มันง่ายนิดเดียวเอง
อืม
ผมก็เลยมองว่าถ้าจะจริงใจอ่ะถ้าใครจริงใจกับเราอ่ะมันดูง่ายจะตาย ผมก็เลยชอบแกล้งเป็นคนเหมือนคนโง่ เพื่อจะวัดใจคน เพื่อนผมเลยน้อยมากครับก็มีไอ้เบนเนี่ยคนหนึ่ง
<laughs> การันตีความความจริงใจของก้อง ห้วยไร่ว่าคนคนนี้มีความจริงใจก็เป็นเพราะว่าเขา
อืม
มีความจริงใจในการสร้างหนัง
ครับ
และจริงใจว่าคนที่ดูเนี่ยจะต้องเชื่อในสิ่งที่เขาเล่าที่เขาบอกตั้งแต่ต้นใช่ไหมต้องเตบอกว่าพอเปิดฉากมานี้ต้องบอกความจริงใจของเราว่าเราตั้งใจจะเล่าให้คุณฟังอย่างจริงใจ ตรงนี้นี่เองที่ทำให้อาจจะใช่
อืม
ครับ
เออทำไมรู้สึกยังไงครับต้องเต ทำไมถึงร้องไห้ครับ
<chuckles> รอบรอบสองนะครับ รอบแรกเขาไปเซอร์ไพรส์ตอนตอนหนังมันรอบรอบสื่อครับ รอบสื่อแล้วตอนนั้นพี่เขาบอกว่าไม่มาครับไม่มาแต่ แต่มันด้วยด้วยสภาวะเราเรากดดันมากๆครับมันเป็นรอบแรกที่แบบตัดสินทุกอย่างได้เลยอย่างเงี้ยครับแล้วแล้ว แล้วพอหนังจบเขาก็เขาไปดูแล้วเขาออกมาเราก็เราก็แบบ เออพี่เข้ามาอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบ <chuckles>
ธรรมะจัดสรรมากครับวันนั้นเป็นวันที่ผมต้องไปงานต่อผมบินมาจากภูเก็ต
อืม อืม
ก็มา ก็มาเจอมาก็มาดูหนังให้น้อง เสร็จปั๊บก็เดินออกมาเจอเขา
เออ
รู้หมดรู้ทุกไม่เคยได้ค่อยได้คุยกันเวลาเขาไปหาที่บ้านก็มองตากันต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างที่เขาก็เล่นกับลูกเราเงี้ย
อืม
เวลา
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้คุยกันแต่ว่ารู้ใจกันหมดเลยมองตาก็รู้ถึงใจ
ครับ
เวลาเหนื่อยอย่างเงี้ยถ่ายถ่ายหนังอยู่เหนื่อยแล้วก็จะจะขึ้นมากรุงเทพแล้วก็มามาบ้านเขาทั้งทั้งที่ไม่มีงานเรามีงานอยู่เนี่ยเขาก็มีงานอยู่แค่แบบแค่ได้ได้เจออย่างเงี้ยครับแทบจะไม่คุยเลยเขาเขารู้สึกแบบได้มีกำลังใจแล้ว
โอ้เหรอโอ้โห
อืม
ความผูกพันที่สื่อกันได้ด้วยกระกระแส
อืม นี่แหละ
ทางใจจริงๆเนาะ
ครับ คือผมว่าพี่ๆก็น่าจะมีฟีลที่แบบว่า
โอ้ธรรมะจัดสรร
เวลาได้กินอะไรอร่อยเวลาได้อยู่ที่ไหนที่แบบว่าเขาชอบ
อืม
กับคนที่เรารักอ่ะมันจะคิดถึงเขาแล้วก็จะโทรหาคนแรกผมก็จะโทรหาเขาว่าตอนนี้กำลังอยู่ตรงนี้นะ
อืม
อยู่ในที่ที่เตชอบนะอยู่ในป่านี้นะ ทุกๆครั้งในชีวิตผมอ่ะเวลาผมจะสร้างบ้านหรือทำอะไรก็ตามอ่ะไม่รู้เขาจะมาอยู่ด้วยไหมผมจะมีห้องห้องหนึ่งเป็นห้องเขา
อ๋อเหรอโอ้
ทุกบ้านทุกหลัง
อือหือ
ย
เป็นห้องต้องเต เขาจะมาหรือไม่มาไม่เกี่ยว
เป็นห้อง อืมสร้างเผื่อไว้เลย
สร้างเผื่อไว้เลย